ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ Google นะคะใน อี พี ที่ สี่ นะคะสำหรับ อี พี ที่ หนึ่ง สอง และ สาม ที่ผ่านมานะคะ ต้องขอชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกับคุณครูได้ดีมากเลยนะคะสำหรับ อี พี ที่ สี่ นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ทบทวนการสะกดคำ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาทบทวนการแจกลูก สะกดคำกันนะคะ คนเก่งพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มกันเลยนะคะ ช้าง คำว่าช้าง มาจากชอช้าง ผสมกับสระอา งองู และไม้โท สะกดว่า ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท อ่านว่า ช้าง เพื่อน คำว่าเพื่อน มาจาก พอพาน ผสมกับ สระเอือ นอหนู และไม้เอก สะกดว่า พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก อ่านว่า เพื่อน ช้า คำว่าช้า มาจาก ชอช้าง ผสมกับ สระอา และไม้โท สะกดว่า ชอ อา ชา ไม้โท อ่านว่า ช้า ป้อน คำว่าป้อน มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอ นอหนู และไม้โท สะกดว่า ปอ อ นอ ปอน ไม้โท อ่านว่า ป้อน เลี้ยง คำว่าเลี้ยง มาจาก ลอลิง ผสมกับสระเอีย งองู และวรรณยุกต์โท สะกดว่า ลอ เอีย งอ เลียง ไม้โท อ่านว่า เลี้ยง มอง คำว่ามอง มาจาก มอม้า ผสมกับ สระอ และงองู สะกดว่า มอ อ งอ อ่านว่า มอง โรงเรียน คำว่าโรง มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระโอ งองู สะกดว่า รอ โอ งอ อ่านว่า โรง คำว่าเรียน มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระเอีย นอหนู สะกดว่า รอ เอีย นอ อ่านว่า เรียน รวมเป็น โรงเรียน สนุกกันไหมคะน้องๆ รู้จักการแจกลูกและสะกดคำแล้ว ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยการหมั่นอ่านและเขียนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้ที่นักเรียนได้รับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ความรู้ที่นักเรียนได้รับไปสักครู่นี้นะคะ เป็นเรื่องของอะไรนะอ่าความรู้ที่นักเรียนได้รับไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเรื่องของการเขียนสะกดคำนั่นเองนะคะ การเขียนสะกดคำมีความแตกต่างจากการเขียนแจกรูปคำอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อการแจกลูกคำนะคะ การแจกลูกคำคือการแยกพยัญชนะแล้วก็สระนะคะออกจากกันนะคะ จากนั้นนำมาผสมกันให้เป็นคำนะคะ นั่นก็คือการแจกลูกคำส่วนค่ะการเขียนสะกดคำนะคะ ก็คือการเขียนตามการอ่านตัวอักษรนะคะ พยัญชนะสระที่ผสมกันนั่นเองนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะดำเนินการมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย คุณครูก็มีกิจกรรมหรือว่าใบงานเนี่ยมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้นั่นก็คือให้นักเรียนนะคะฝึกเขียน สะกดคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกเขียนสะกดคำโดยที่คุณครูมีตัวอย่างอยู่ในใบงานนะคะ นักเรียนอาจจะปริ้นใบงานแล้วนำออกมาเขียน หรือว่านักเรียนอาจจะเขียนใส่ในสมุดที่มีลายเส้นก็ได้นะคะ โดยเขียนให้ถูกต้องนะคะ สวยงามนะคะ ตัวเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ลองฝึกอ่านด้วยนะคะ จากนั้นนะคะส่งเป็นภาพถ่ายนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ตรวจนะคะ ท้ายคลิปนี้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ